สวัสดีค่ะ ในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ บ่ายของวันศุกร์ค่ะ ก็เตรียมที่จะทำกับข้าวแล้วนะคะ วันนี้จะทำปลานึ่งค่ะ ทำปลานิลนึ่ง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ กับทานร่วมกับผักหลายชนิดนะคะ ก็เตรียมทำผักไป ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้เราควรจะพูดคุยกับเพื่อนๆในเพจ หกสิบยังแจ๋ว รวมทั้งใน YouTube ของนัดมาดามนัด ปัดนันนัดด้วยนะคะ เราอยากจะคุยให้ฟังว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงๆ สุขภาพผิวพรรณเราก็ต้องดูแลด้วย อย่าปล่อยปละละเลย ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงต้องอยู่บ้านกันนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ครีมกันแดดก็ต้องใช้ ครีมบำรุงก็ต้องใช้ ล้างหน้าก็ต้องให้สะอาดนะคะ แล้วออกนอกบ้านก็ควรจะใส่แมสและก็เว้นระยะด้วยค่ะ ในการที่จะเดินไปซื้อของหรือว่าพบปะผู้คนก็อย่าใกล้ชิดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคตัวนี้โควิด สิบเก้า มันก็ยังตกหล่นอยู่ที่พื้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นใบหน้าเราผมเราก็ต้องทำความสะอาดให้ดี ผมก็ต้องสระให้บ่อยๆนะคะ รวมทั้งแมสอย่าลืมใส่ด้วยนะคะ เวลาออกนอกบ้านค่ะ ค่ะ ก็ในขณะที่คุยไปก็ทำเห็ดไปด้วย ทำผักหลายๆชนิดค่ะ เห็ดนี่จะเตรียมนึ่งเย็นนี้นะคะ กับปลานึ่งจะทานเห็ดนึ่งด้วยค่ะ รวมทั้งจะทานข้าวโพดอ่อนค่ะ หาข้าวโพดอ่อนมานึ่งมาต้มทาน กับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็กับปลาปลานิลนึ่งนะคะ เมนูบำรุงสุขภาพค่ะ มีหน้าถึงไม่อ้วนใช่ไหมคะ ใครๆก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่อ้วน อยากอ้วนแต่ทำไมไม่อ้วน ก็เพราะเวลาเราทานอาหารเนี่ยค่ะ บางมื้อก็ทานเนื้อสัตว์เยอะค่ะ ทานพวกหมูพวกไก่ก็ทานนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นผักค่ะ ค่ะ เราก็มีทั้งขึ้นช่ายค่ะ ใบขึ้นช่ายต้นหอมผักชีอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็บำรุงผิวพรรณของเราแล้วนะคะ ในการทานพวก พวกผักพวกนี้ก็เป็นเหมือนสมุนไพรนะคะ ในการบำรุงสุขภาพ แต่ในการรักษาผิวพรรณที่แท้จริงเนี่ยค่ะ อย่างที่หลายๆคนก็ติดตามในเพจ หกสิบยังแจ๋ว ว่าเอ๊ะ ทำไมตอนนี้พี่นัทมาดามนัท มาดามแม่ใช้อะไรกันอยู่ เป็นตัวแทนค่ะ พอดีมีเพื่อนเขามาชวน ให้จำหน่ายเครื่องสำอางด้วยกัน เราก็มองเห็นว่า เออ ของเขาใช้ดีเนาะ ใช้แล้วถูกอกถูกใจก็เลยมาใช้ ตัวนี้เรียกว่า ซูเปอร์ไฟโตออกซี่นะคะ ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เป็นเจลล้างหน้า เราก็กดหัวปั๊มเนี่ยค่ะ สักสามหยดนะคะ ใส่ฝ่ามือ แล้วก็ไปแตะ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 ที่หน้าเนี่ยนะคะ ทิ้งไว้สักสิบห้าวินาที แล้วก็มานวดล้างชำระออกค่ะ ก็เป็นตัวที่ล้างคราบเครื่องสำอาง แล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสดีจริงๆค่ะ อันนี้ใช้ใช้เองนะคะ ถึงได้บอกได้ว่าดีมีความรู้สึกว่านุ่มนิ่ม ที่บ้านก็ใช้กันทั้งคุณพ่อคุณลูกใช้กันนะคะ เราก็แนะนำของดีๆให้ใช้ในครอบครัว ให้ครอบครัวเราทดลองก่อน ก่อนที่เราจะไปบอกกับท่านอื่นๆว่าผลิตภัณฑ์ดีแค่ไหนนะคะ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งที่ใช้เองก็คือเซรั่มค่ะ เพราะว่าผิวใต้ดวงตาเนี่ยค่ะ มีมีความคล้ำอยู่ใต้ดวงตา ก็เลยต้องใช้เซรั่ม เอส ซี โฟร์ ค่ะ นวดเบาๆนะคะ ก่อนนอนแล้วก็หลังจากอาบน้ำตอนเช้าก็ใช้ให้มันซึมเข้าไปในผิวนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์จะเห็นอย่างชัดเจนค่ะ ว่าไอ้รอยกร้านดำใต้ดวงตาที่มันเป็นกร้านๆแห้งๆอะนะคะ รู้สึกว่าชุ่มชื้นเด้งขึ้นนะคะ มันก็ฟูขึ้นมาจริงๆ ต้องลองใช้นะคะ ถึงจะรู้ว่าของเขาดีจริงๆ วันนี้ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ว่า หกสิบ ยังแจ๋ว หรือว่าพี่ณัฏฐ์มาดามนัทก็ทำอะไรของเขาไป อย่างเดียวไม่พอ ปากยังว่างอยู่อะค่ะ ก็เลยต้องมาคุยด้วย มือก็ทำไปนะคะ ก็มาพูดคุยให้ฟังว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ยินดีที่ให้คำแนะนำนะคะ ว่าเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง อย่าคิดว่าการที่อยู่บ้านแล้วเฉยๆ มันจะทำให้เราทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่หรอกค่ะ ทำไปเถอะค่ะ ด้วยการพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ได้เปลี่ยนความคิดเห็นหรือแนะนำสิ่งดีๆกัน ให้เห็นให้พบปะกันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ